อันยอง วันนี้มาพร้อมกับน้องผูกรัก นี่ <laughs> ชื่อน่ารักมาก กินกับกาแฟตอนเช้าๆนี่นะคะ เขาจะมีความเค็มมันนิดๆ หวานหน่อยๆหน่อยเดียวนะคะ แล้วกินกับกาแฟเนี่ย กาแฟดำเนี่ยอร่อยมากอย่างนี้เลย พอรอ น้องมาพาพี่ต่าย กินกับกาแฟตอนเช้า นี่แนะนำเลยค่ะ พอรอ พอรอ คอมเมนต์ใต้คลิป แล้วก็ CF เลย พอรอ ขนมผูก ไส้ปลานะคะ อร่อยมาก รสชาติชัดมาก ใครที่เคยได้ลิ้มลองปั้นคลิป ใกล้เคียงมากแล้วก็กลมกล่อมมาก กินกับกาแฟตอนเช้าๆนี่นะคะ เขาจะมีความเค็มมันนิดๆ หวานหน่อยๆหน่อยเดียวนะคะ แล้วกินกับกาแฟเนี่ย กาแฟดำเนี่ยอร่อยมากอย่างนี้เลย พอรอ แท้แด้แด้ อภินันทนาการจากน้องพอลลี สั่งแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์ในการไลฟ์ ก็ขอบคุณมากเลยที่พอลลี่ เลี้ยงวันคล้ายวันเกิดพี่ต่ายนะคะ ซึ่งก็สั่งให้ทีมงานได้ทานด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวทานเสร็จนี้นะคะ จะขึ้นไปเตรียมอุปกรณ์ไลฟ์แล้ว ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่อภินันทนาการวันคล้ายวันเกิดค่ะ มากินด้วยกันแล้ว